มาครั้งนี้ครับ 4 ข้อครับที่จำเป็นจะต้องรู้ครับ ก่อนที่ท่านจะทำครับประกันเดินทางต่างประเทศครับ เนื่องจากนะครับแผนของการเดินทางต่างประเทศนะครับ เขามีหลากหลาย option ครับ มีทั้งทุนมากทุนน้อยครับ สิ่งที่เราครับควรจะอ่านและทำความเข้าใจให้ละเอียดก่อนที่จะซื้อครับ ข้อแรกก็คือว่าเรื่องของประเภทการเดินทางครับ ว่าท่านนะครับเป็นคน adventure แค่ไหนครับ บางคนนะครับ ก็มีกิจกรรมในเรื่องของเสี่ยงภัยครับ ปีนผาล่องแก่งแบบนี้ครับ บางความคุ้มครองครับ เขาก็มีการงดเว้นครับ เพราะฉะนั้นครับลองเช็คดูให้มั่นใจก่อนครับ ก่อนที่จะซื้อครับ 2ครับ เรื่องของจุดหมายปลายทางครับ ประเทศของเราครับที่เราไปครับ มีความเสี่ยงภัยแค่ไหนครับ มีภัยสงครามไหม มีภัยก่อการร้ายไหมครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แนะนำครับซื้อที่มัน cover ภัยต่างๆ แบบนี้ครับ เราจะได้ครับไม่ต้องกังวลครับ ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นมาครับ 3ครับ สุขภาพของตัวท่านเองครับ ท่านมีโรคประจำตัวหรือไม่ครับอย่างเช่นครับโรคเรื้อนโรคหอบหืดครับ บางโรคครับ เขาจะต้องให้แพทย์ครับวินิจฉัยครับ ติดตามอย่างใกล้ชิดโรคที่มีเฉพาะตัวแบบนี้ครับ บางประกันครับเขาก็ไม่ได้ให้ความคุ้มครองครับ เพราะฉะนั้นครับลองเช็คดูดีๆ ก่อนที่จะทำประกันครับ 4ครับไลฟ์สไตล์ในการเดินทางของท่านครับว่าท่านนะครับ มีแผนการไปและกลับครับกี่วันครับ บางคนครับเที่ยวเพลินครับ ก็ไม่ได้ทำความคุ้มครองตรงนี้เอาไว้ครับ ถ้าเกิดว่าท่านเที่ยวบ่อยครับ และเที่ยวนานๆครับ ผมแนะนำครับว่าทำเป็นรายปีไปเลยครับ เพราะว่าการไปเที่ยวแต่ละครั้งครับ ไม่เกิน 120 วันต่อครั้งครับ แล้วก็ไม่จำกัดจำนวนครั้งครับต่อปีครับที่เราไปแต่ละทริปครับ มีข้อสงสัยครับสามารถสอบถามได้ในเพจ Facebook มหาเฮงประกันภัยครับพิมพ์มหาเฮงภาษาอังกฤษ เว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ